ค่ะ โอเคทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรสนุกๆกันนะคะ เพราะว่าครูแคทรีนาเพิ่งทำ coasters เพิ่งทำจานรองแก้วออร์กอน จานรองแก้วออร์กอนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวจานรองแก้วออร์กอนเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ
Okay, so I have made for now 4 different colors, and I will also add some gold or something like that.
Yes.
And each of them have a mix of stones for a certain purpose.
อือฮึ โอเค ตอนนี้นะคะทุกคนครูทำจานรองแก้วออกมาเนี่ยสี่ชนิดนะคะสี่ชนิดซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีใส่หินคริสตัลที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็จานรองแก้วแต่ละใบแต่ละหินที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะก็ได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ที่ต่างกันนะคะ ใช้ไม่เหมือนกันนะคะใช้งาน Yes.
So each one has a certain purpose. That means that when you put the water
อืม
on a coaster,
อือ ฮึ
it will take on this energy and this like activating or this
อ๋อ yeah.
for calming down.
โอเค เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนสี่สีที่ครูทำนะคะ วัตถุประสงค์ต่างกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาน้ำแต่ละแก้วมาวางไว้ที่บนจานแต่ละใบนะคะ พลังงานก็จะต่างกันไปนะคะ บางอันอาจจะแบบสมดุลหรือว่า relax หรือผ่อนคลาย แต่บางอันก็อาจจะเป็นการแบบเพิ่มพลังหรืออะไรเงี้ยนะคะ
So when you are tired, you tend to have a problem to get up in the morning and to kind of
อื ม
have to throw yourself into the business, and you just kind of, oh my God, I just want to sleep another hour.
Yes. Okay. Yeah.
Then this is an energy boost, and this has inside,
อ่า
it has a red carnelian, it has red jasper, and it has also some this white that is white, this is a piece of shell,
อือ หือ
and it has some strawberry quartz and rose quartz.
อือหือ
So this is a balance to keep your energy up. So if you have a problem with energy, you can, like you can see here, we put the water on the coaster,
อือหือ
and after 10 minutes,
อื
the water will have the energy of what is in here.
ม อ๋อน่าสนใจมากเลยทุกคน จานแรกนะคะที่ครูหยิบขึ้นมาเนี่ยนะคะ จานนี้เป็น Energy Boosting จานนี้เป็น Energy Boosting หรือว่าเป็นจานที่เพิ่มพลังงานนะคะ หินหลักของจานนี้มาจาก Red Carnelian แล้วก็ Red Jasper นะคะ แล้วก็มี Strawberry Quartz ด้วยนะคะ
Yeah.
อันนี้ครูบอกว่าเหมาะมากเลยสำหรับคนที่รู้สึกอ๋อฉันเหนื่อยหมดแรงฉันไม่ต้องการฉันไม่อยากจะตื่นขึ้นมาทำงานในตอนเช้าเลยฉันไม่มีแรงที่จะไปทำงานอะไรแล้วที่ไหนแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ครูบอกว่าให้ใช้จานนี้นะ แล้วก็น้ำเนี่ยแก้วน้ำเนี่ยมาวางไว้บนจานนี้นะคะ ประมาณสัก 10 นาที ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ น้ำในแก้วเนี้ยเขาจะดูดพลังงานจากออร์กอนตัวเนี้ยเข้ามาในแก้วนะคะ แล้วก็จะทำให้เรามีboost energy ของเราขึ้นมานะคะ
So I have two ones, one with Tesla plate and one without Tesla plates. Usually the mandalas with no Tesla plate, they have this kind of mandala that I made.
Yeah. Yes. ก็จะมีอยู่
And
2 แบบนะคะ ก็คือว่าแบบหนึ่งเนี่ยก็คือจะไม่มี Tesla Plate นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ Tesla นะทุกคน ตัวนี้คือ Mandala ที่ครูวาดนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือ Tesla Plate นะคะ ก็จะต่างกัน
now, if you need to work near a computer,
อือ ฮึ
or if you are in a house, like in a high-rise building where every floor or have 2-3 wireless,
อื ม อือฮึ
I would recommend you take with
อ๋อ
the Tesla plate.
Yeah.
If it's just for you private at home, you don't need the Tesla plate
อ่า ฮะ อ๋อ
because it has already
Yeah.
tachyon energy from the star symbols.
โอเคค่ะครูบอกว่านะคะสิ่งที่แตกต่างกันยังไงถ้าใครบอกว่าครูเก๋คะแล้วเราจะซื้อได้ยังไงนะคะ เราจะรู้ว่าเราจะต้องควรใช้อะไรนะคะ ครูบอกว่าตัวที่มี Tesla Plate เนี่ยจะเหมาะมากๆเลยกับคนที่ต้องทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะ คนที่ต้องอยู่กับคอมพิวเตอร์นะเราจะต้องมีแก้วน้ำวางไว้ใช่ไหมเวลาเราทำงานนะคะ แล้วก็อยู่ในตึกสูงๆในตึกสำนักงานที่โอ้โหพลัง Wi-Fi อินเทอร์เน็ตมันจะมากแค่ไหนอ่ะมันสัญญาณมันขนาดนั้นถล่มทลายบนตึกที่เราทำงานนะคะ อันเนี้ยควรจะใช้ใบที่มี Tesla Plate นะคะ แต่ว่าใบที่มีเฉพาะ mandala นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ Tesla Plate ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ส่วนตัว เอาไว้ใช้ที่บ้าน หรือว่าที่ไม่ใช่โต๊ะทำงาน ไม่ใช่แบบต้องอยู่กับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ธรรมดาก็พอแล้วนะคะ
So the red is energetic, it's helping you to
อือฮึ
also concentration. The orange color, which is the, oh, what is this?
อื ม อือฮึ
So agate. This is orange agate is inside too for concentration.
อ๋อแล้วก็สีส้มนี้นะคะ สีส้มเนี่ยสำหรับว่าคือการที่ครูใช้สีส้มด้วยนะคะเนี่ยแปลว่าเราจะทำให้เรามี concentrate หรือว่าจะทำให้เรามีสมาธินะคะโฟกัสในการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะ
So the violet one, it's also the same. There are with Tesla plate or without.
อื ม
When you are bombarded with EMF, it's better to use a Tesla plate.
อือ ฮึ
Otherwise, you don't need it.
แล้วก็สีม่วงเนี่ยนะคะทุกคนก็เหมือนกันนะคะครูก็จะมีทั้งอันที่มีเฉพาะแมนดาล่านะคะก็แล้วก็ไม่มีเทสลาแล้วก็มีตัวที่มีเทสลานะคะครูบอกว่าเอาเลยสีม่วงนี่เหมาะกับใครนะคะครูบอกว่าถ้าในแต่ละวันเนี่ยเราถูกถล่มด้วยอันนั้นอันนี้นะคะแบบใครก็มาพูดอันนั้นอันนี้เราฟังจนเราเลยขาดความสมดุลในตัวเองเนี่ยนะคะจนไปไม่ถูกทางเลยเนี่ยก็ใช้สีม่วงนะคะ
So this one has fluorite inside.
อื
It has
ม
rose quartz, cherry quartz,
อืม
and fluorite, I said already, right?
Yeah, นะคะ
And this is more like for people who have more value on the spiritual life, for meditation.
Yeah,
It also helps the protection,
yes นะคะ
from negative energy, from negative influences.
อือฮึ Yeah. อันนี้นะคะก็จะมีหลักๆเลยก็จะเป็นฟลูออไรด์แล้วก็ rose quartz
Rose quartz.
rose quartz cherry quartz นะคะแล้วก็จะเหมาะมากเลยเนี้ยสำหรับจะเป็นการเหมือนว่าปกป้องทางจิตวิญญาณของเราด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
And the violet stone. Come on, I cannot.
แล้วก็เป็นหินสีม่วงอ่ะแต่ว่าคุณจำไม่ได้ว่า amethyst
Amethyst, thank you.
Amethyst
<laughs>
<laughs> หินสีม่วงนะคะมี amethyst ก็จะปกป้องมีพลังในการปกป้องทางจิตวิญญาณของเรานะคะไม่ให้เราขาดความสมดุลนะคะ
Oh my God. And then the blue ones, they are for calming down.
อือ ฮึ อื
If you have a very hectic day and you have to work a lot and run around the whole day,
ม อือ ฮึอือ ฮึ
then in the evening when you put the glass of water on the blue one, it calms you down.
Yeah, yeah. อ๋อ
I still have from this azurite,
yes.
and it has also clear quartz. It has a little bit of fluorite and aragonite inside.
อ่าฮะ
These are all stones that help you to calm down.
โอเค แล้วก็จานสีฟ้านี่นะคะทุกคน จานสีฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่า calm down หรือว่าทำให้เรารู้สึกสงบลงนะคะ สมมติวันนี้เราวันนี้ของเรานี่มันช่างยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิงเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นตอนเย็นเนี่ยนะคะเราก็มาใช้จานรองแก้วสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็จะมี azurite เนาะ azurite แล้วก็มี
Aragonite.
aragonite นะคะ แล้วก็
And then it's also clear quartz, the black stones, and rose quartz.
clear quartz แล้วก็ มี rose quartz แล้วก็มี black stone ก็คือมีหินสีดำอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้สำหรับ calm down นะคะสำหรับ calm down บอกว่าโอ้จะต้องการความสงบแล้วฉันไม่ไหวแล้วนะคะจะก็มาใช้จานรองแก้วใบนี
And a little bit of calcite for grounding.
้ อือหือ เนาะแล้วก็มีแคลไซต์นะคะสำหรับ grounding นะคะ grounding นะคะสีน้ำเงินนี้สำหรับคนที่อยากจะ grounding นะคะอยากจะสงบละนะคะไม่ไหวละ
And then the green one is also multi-purpose. Green is also relaxing nature. Everything is out there is green.
อื ม อือ ฮึ
And you see this is the unakite with a little bit red inside.
อื ม อือ ฮึ
And then I have peridot and citrine.
Yes.
So this is also golden energy is in here.
อือฮึ อือฮึ
And the golden energy is just like that you feel well. It is also that energy that attracts abundance.
อือฮึ ว้าวโอเคแล้วก็สีเขียวนี้นะคะทุกคนก็คือสีเขียวก็คือสีแห่งความผ่อนคลายเนาะสีแห่งความผ่อนคลายในธรรมชาตินะคะอันนี้ก็จะมียูนาไคนะคะยูนาไคทุกคนก็จะเห็นว่ามีหินยูนาไคที่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีอะไรนะ
Peridot,
เพอริโดนะคะแล้วก็อะไรนะ
citrine.
ซิทรินนะคะแล้วก็หมดหรือยังซิทริน
Yeah, well, it has also another light green stone that I could not define what it is.
แล้ว ก็มีหินสีเขียวๆใสๆอะไรเงี้ยซึ่งครูบอกว่าฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันคือหินอะไรนะคะ แล้วก็
I will make a list afterwards. I don't remember it all.
yes โอเคเดี๋ยวครูจะ list ให้เราอีกทีนะคะเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวก็ตามเข้าไปอ่านอีกทีนะคะครูบอกว่าอันนี้เนี่ยยูนะคะเนี่ยทุกคนบางทีบางคนถูกหวยอะ <laughs> ยูนะคะเนี่ยคือเป็นหินถูกหวยนะทุกคนอันนี้ครูบอกว่ามันมีซิทรินมีอะไรด้วยนะคะก็คือเป็นเนี้ยเป็น abundance ก็คือเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ดีกว่าเราอยากบอกว่าร่ำรวยเลยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันมาได้หลากหลายเนาะโอเค yes so then
Okay, so let's test it. We have put already some water, and I have another glass with normal water. You can bring it up again.
okay okay
And maybe you just stand here and I check out with the rod the difference
yeah uh-huh
of the, you hold the glass, you just hold it.
okay I hold the glass, yes, so I stand there.
Yeah. Yes.
Okay.
Maybe you make a break quickly, then you can.
Yeah ก็เดี๋ยวหยุดคลิปก่อน
And you just hold it a little bit like this, not close it with your hands.
โอเค so ทุกคนคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ดูนะคะด้วยไม้ L rod นะคะที่เราเคยทำแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยแก้วที่ครูเตรียมไว้นะคะเนี่ยจะเป็นแก้วเปล่าอย่างเดียวนะไม่ได้วางบนจานรองแก้วออร์กอนมาก่อนนะคะแล้วก็จะมีอีก2ใบที่ครูวางไว้บนจานรองแก้วออร์กอนนะคะก็คือ2แก้วนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะคะเราจะมาทำการทดสอบโอเคค่ะว่ามันเป็นยังไง
Yeah, just hold it a bit like this.
โอเค like this
Yeah, that's better.
โอเค เดี๋ยวทุกคนดูนะคะเดี๋ยวครูจะมาทดสอบว่าน้ำในแก้วนี้นะคะที่ไม่ได้วางบนออร์กอนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
So I focus purely on the water, not on your aura.
ค่ะ
So just the water.
โอเคครูแคทรีนาโฟกัสที่น้ำอย่างเดียวนะคะครูแคทรีนาโฟกัสที่น้ำนะคะ
So it doesn't have much of an aura, the water itself.
อ๋อเห็นไหมคะว่าพอครูเมื่อกี้ครูโฟกัสที่น้ำนะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นมานะคะ
So this is with the Tesla plate. Can you hold that like this?
โอเค yes อันนี้กับอันนี้เป็นใบที่มี Tesla Plate นะคะทุกคน ใบนี้นะคะ ใบแห่งความอะไรนะใบนี้สมดุลใช่ไหม ใช่ไหมจำไม่ได้ละสีน้ำเงินโอเคอ่ะ
So I just focus on the water.
ว้าวทุกคนเห็นไหมคะนี่คือพลังของน้ำพลังของน้ำนะคะที่ส่งออกไปเนี่ยกว้างไกลพอสมควรนะคะถ้าเปรียบเทียบกับอันแรกเนี่ยจะดูว่าจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ย ไม่ค่อยมีพลังแต่นี่ไกลมากประมาณเมตร
เมตร 20ฮะ
1 เมตรเมตร 20 เนาะ
เมตร 20 ประมาณ
เมตร 20นะคะที่น้ำเนี่ย มีพลังนะคะถ้าเกิดใครจำการทดสอบ Aura ของครูเกตได้ในคลิปก่อน โอเค
So this one has no Tesla plate. This is a normal with the
โอเค ส่วนใบนี้นะคะก็เป็นใบ relaxing นะคะแต่ว่าใบนี้จะไม่มี Tesla Plate นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วถ้าไม่มี Tesla Plate นะคะเป็นยังไงบ้างโอเค
Yeah, it starts to go over that.
Yes. Wow!
So it seems it's about 1 meter 20,
This is it. เหมือนกัน
the aura.
อ๋อเหมือนกัน
Yeah.
Aura ของน้ำนะทุกคน Aura ของน้ำแก้วนี้นะคะเพราะฉะนั้นการมี Tesla Plate หรือไม่มี Tesla Plate นะคะ Aura
Just we double check with this one again with the normal water to make sure.
โอเค ออ ร่าหรือพลังของน้ำไม่ได้ต่างกันนะคะมันจะอยู่ที่การปกป้องของพวกสนามพลังคอมพิวเตอร์ Wi-Fi อะไรพวกนี้เนาะแต่ว่า Aura ของน้ำเนี่ยพลังของน้ำเนี่ยไม่ได้ต่างกันค่ะมีหรือไม่มี Tesla Plate นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงนะคะว่าน้ำแก้วธรรมดาครูให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนแก้วธรรมดา
Okay, so just to make sure again.
เขาจะได้แน่ใจนะคะทุกคนดูนะ
Yeah, see, it actually the glass was very close.
Yes.
So last time it was here, it was here.
อ่าฮะ
So already if you put the glasses around the Tesla plate or the orgone, it gives some
Yeah. อ่า ฮะ ว้าว
energy off already.
ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะรอบแรกสุดเลยนะคะทุกคนแก้วเนี้ยไม่ได้อยู่ใกล้กับออร์กอนใดๆนะคะทุกคนจะเห็นว่าน้ำก็ไม่ค่อยมีพลังนะคะก็คือครูเข้ามาใกล้มากแล้วก็กว่าไม้ L เราจะเปิดนะคะก็เปิดนิดเดียวเนาะไม่ได้อะไรมากนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาทดสอบรอบ2นี้นะคะ แก้วน้ำเปล่าเมื่อกี้นะเราไปวางไว้แถวๆกองออร์กอนเนี่ยกองจานพวกนี้นะคะแล้วก็พอกลับมาทดสอบอีกครั้งเนี่ยนะคะมันก็ มีพลัง Aura ของน้ำเนาะที่มากขึ้นนะคะ โอเค so we finished the experiment with the
Yeah.
orgone coasters.
Yes.
โอเค
So you know what it does, and that's important.
อ่าฮะ Yes เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนตอนนี้เราจบการทดสอบจานรองแก้วออร์กอนแล้วนะคะ หรือว่า Orgone Coasters Orgone Coasters นะคะในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูบอกว่าทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่ามันสำคัญนะคะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่ามันสำคัญนะคะ น้ำที่เราดื่มก็มีพลังงานนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ ลองใช้ออร์กอนกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ